น้องเอ่อฝังรากเทียมมานะคะ กิน กินอาหาร ชิ้นใหญ่หรือหรือแข็งไม่ได้ค่ะ เพราะมัน มันอ้าปากกว้างไม่ได้ โดนทั้ง ฉีดยาชา แล้วก็เย็บค่ะ มันก็จะมีการระบม นะคะป้าน้องก็ต้องหาเอาอาหารเหลว กิน ตอนนี้อาหารเหลวเนี่ยกินไปนานๆ เขาไม่อยู่ท้องค่ะ ป้าน้องก็เลยทำไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นป้าน้องก็จะ เอ่อ แครอทอะไรที่ใส่ผักเนี่ย ก็จะพยายามหั่นให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเคี้ยว แล้วก็ใส่น้ำมากหน่อย เขาจะได้เหลวๆเละๆค่ะ จะได้ไม่ต้องเคี้ยวนะคะ ก็ ตะล่อมตะแล่มกลืนไปค่ะ นะคะ เพราะถ้าเผื่อคุณกินแต่อาหารเหลว หลายวันหลายหลายวันเนี่ย คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายค่ะ เพราะมันไม่มีเซลลูโลส เซลลูโลสค่ะ ป้าน้องก็ เรียนมาก็ต้องศึกษาและหาวิธีนะคะ ถ้าเผื่อใครจะทำฟันหรือมีปัญหา เอ่อ เรื่องอาหารก็ถามป้าน้องได้นะคะ เรา เราจะมีวิธี ทำอาหารให้ ให้ครบคุณค่า แต่ว่า เรา ถูกหลักแล้วเราก็ไม่ต้องเคี้ยวมากค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง
กินอาหาร ซ้ำๆนะคะ จะหมุนเวียนไปนี่ นี่ใกล้ใกล้เที่ยงแล้วค่ะป้าน้องจะกินยา ต้องกินยา แก้อักเสบนะคะ ฉะนั้นป้าน้องก็ จะต้องกินอาหารก่อนนะตักใส่นี่ ต้มแล้วก็ นะคะแกะออกจากซองต้มน้ำ แล้วก็ตักราดเดี๋ยวเขาจะ ละลายค่ะ อ๋อแกงลาว โอเค เนี่ยนะคะ น้องเขาต้มแกงจืดเต้าหู้ป้าน้องก็เอาเต้าหู้เข้ามาชิ้นหนึ่งค่ะ มันอ่อนแต่หมูป้าน้องไม่กินนะคะ
มาผสม เอาเต้าหู้เนี่ย มันจะได้โปรตีนด้วยค่ะ ช่วงนี้ต้องกิน เหลวก็อ่อนนะคะ จีน ก็มี มีเกากี้ เดี๋ยวป้าน้องจะมาสับให้มันละเอียดค่ะ
น้องเขาจะเอา อ่ะ โอเค ใส่ไปสิ เอาพุทราจีนกับเกากี้นะคะ มาหั่นให้มันละเอียด แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วคนใหม่ค่ะ มัน มันจะได้ไม่ออกแรงเคี้ยว อันนี้เขา เขาจะมี น่าจะเห็ดหูหนูขาวนะคะ เขาขายเป็นซองป้าน้องก็ซื้อเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวตามนะคะป้าน้องจะทำอาหาร เอ่อ แบบตอน ที่ ต้องรักษาตัวเนี่ยค่ะ จะกินเหลวตลอดมันก็หิวนะคะ แล้วทางทางด้านคุณค่ามันก็ไม่ได้ครบ แต่อาหาร เอ้ น้ำปั่นผักนะคะ มันก็ได้ ได้ แคโรทีน แล้วก็ได้กากบ้างนิดหน่อยค่ะ ได้วิตามิน อันนี้มันไม่อิ่ม ป้าน้องก็เตรียมอันนี้ไว้ ค่ะเดี๋ยวก็จะ ให้มันเย็นแล้วจะกินค่ะ เพราะเดี๋ยวจะต้องกินยาเที่ยง ยา ยาแก้อักเสบแก้ปวดเนี่ยเขาบอกให้ ให้กินหลังอาหารทันที ไม่งั้นมันจะไปกัดกระเพาะค่ะ ฉะนั้นป้าน้องก็ต้อง กินก่อน แล้วเดี๋ยวก็กินยาตามนะคะ
ค่ะป้าน้องก็ เอ่อ อย่าให้เขาข้นนะคะ ให้เหลวหน่อย แล้วก็อย่าให้ร้อน แล้วเราก็ต้องกิน เอ่อ ก่อนเที่ยงนะคะ สักสิบเอ็ดโมงครึ่ง กินพอกิน ปั๊บ ก็รีบกินยาตามค่ะ เขาจะได้ไม่กัดกระเพาะ
รีบ รีบกินยาตามทันทีเลยนะคะ
ไม่ได้นะคะ ก็ต้องเอาไปปั่นค่ะเนี่ย แตงโมปั่นจะกินแต่น้ำ แต่น้ำผลไม้อย่ากินเยอะนะคะ มันมีน้ำตาล
พยายามกิน ผลไม้เข้าไปด้วยนะคะ แต่กินมากก็ไม่ได้นะคะ เราเคี้ยวไม่ได้เราก็ต้องปั่น กินมากก็ไม่ได้น้ำตาลมันจะสูง เดี๋ยวมันจะเป็นคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์พอดีมีทับทิมเหลือนิดหน่อย ก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ
โดเดี๋ยวป้าน้อง จะ ตักแล้วบดละเอียดละเอียดค่อยๆกิน
ป้าน้องก็ต้องเอาใช้ช้อนขูดๆนะคะ แล้วก็เอาใส่ปลายลิ้นแล้วเอากระดกลิ้นกลับเข้าไปในคอก็ไม่เคี้ยวค่ะ
ใส่ครกแล้วก็ปิดฝานะคะ บิด บิดครกมาทั้ง ให้ให้มัน ล็อกอยู่นะคะ เดี๋ยวครกจะกระเด็น มัน
นะคะ ต้องเติม นะคะ เอาแต่น้ำนะคะ ต้องเติมน้ำนิดนึงมา เดี๋ยวเครื่องจะไหม้
ฟองใส่แก้วนะคะ แตงโมปั่นป้าน้องก็ช้อนฟองออกนะคะ เดี๋ยวกินเหลือแล้วก็ปิด เอ่อ เข้าปิดฝาเข้าตู้เย็นค่ะ ไม่งั้นวิตามินซีจะสลายไปหมดนะคะ
หายหน่อยนะคะ เขาเริ่ม มีไข้ป้าน้องก็เอา สาม เอ็ม เนี่ยโปะไว้ที่ศีรษะค่ะ ลดไข้ค่ะ
ตูม
ก็ ใบยอนะคะ เอ่อกินแล้ว เอ่อคนที่เป็นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูงอะค่ะ จะค่อยๆลงปกตินะคะนะคะจะกินน้ำอะไรก็ตามแต่อย่ากินซ้ำๆซากๆหมุนเวียนไปนะคะ ผักเหมือนกันค่ะ เอ่อพวกอัลมอนด์หั่นฝอยใส่นะคะเพราะเป็นเม็ดกินไม่ได้มันเพิ่มโปรตีนและไขมันดีค่ะ เนี่ยแมคคาเดเมียกับเม็ดอะไรกับซีอิ๊วขาวหน่อยนะคะ
ละลาย
อย่าง เราทำไว้นะคะใส่แช่ฟรีซไว้ ป้าน้องไม่รู้ว่าทำล่วงหน้าไม่ได้เอาออกมาเอาออกมาวางเขียงแป๊บหนึ่งแล้วก็หั่นให้ละเอียดละลายกับซีอิ๊วขาวแล้วก็เติมน้ำไปนะคะสักครึ่งถ้วย นี่น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยค่ะใช้ใส่ไข่สองฟองนะคะอันนี้เห็ดสามอย่างนะคะ อันนี้ก็มี มีถั่วหวาน แครอท หัวหอม และใบจินจูฉ่ายค่ะแล้วก็มีพริก นะคะอันนี้ป้าน้องใช้อัลมอนด์ แล้วก็กุ้งแห้งฝอยค่ะ ผักชีไว้โรยหน้าไข่พอเข้ากันนะคะ
ตีนะคะ
แล้วก็เอาเห็ดใส่ เห็ดใส่ค่ะ ตอนนี้ใส่แครอทกับหอมนะคะ จินจูฉ่าย หั่นฝอยนะคะ อันนี้ก็ใส่น้ำที่ละลายไว้ค่ะ กะปิซีอิ๊วขาวที่ละลายไว้นะคะจินจูฉ่ายนะคะแล้วก็ผักชี แล้วก็ใส่น้ำไปอีกถ้วยนะคะ ป้าน้องต้องการมันอ่อนๆ ใส่อัลมอนด์เข้าไปด้วยนะคะที่หั่นไว้ จะกินยามื้อเย็นนะคะ ป้าน้องก็ต้องมีอาหารรองท้องก่อน วันนี้ป้าน้องตุ๋นไข่เร็วๆค่ะไข่ตุ๋น เดี๋ยวเย็นแล้วถึงป้าน้องถึงจะกิน ป้าน้องกินข้าวเสร็จก็จะรีบ กินยาแก้อักเสบแก้ปวดนะคะ กินอาหารเสร็จต้องรีบกินทันทีนะคะไม่งั้นมันกัดกระเพาะ
จะ กินข้าวต้มนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่มีแป้งเลยมันจะเพลียค่ะ เนี่ยค่ะ เช้ามาป้าน้องก็จะกินข้าวต้มนะคะ นิดเดียวค่ะ เพื่อให้มันมีคาร์โบไฮเดรต มันจะได้ไม่เพลียนะคะ แล้วมื้อนี้ป้าน้องก็มีไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็มีกล้วยที่เหลือก็ต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ มีแล้วก็มะละกอก็ต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพราะอ้าปากมากกว้างไม่ได้ค่ะ แล้วก็มีน้ำแตงโมปั่นนะคะ แล้วก็มียาแก้อักเสบ เพราะว่าต้องมีอาหารอยู่ในท้องไม่ก่อน ไม่งั้น เอ่อ ยามันจะไปกัดกระเพาะค่ะ ป้าน้องเคยเห็นนะคะ คนที่ไปซื้อยาที่ตามร้านนะคะ หมอไม่ได้สั่ง แล้วก็กินไม่รู้เรื่อง กินไปตามเรื่อง ไม่ ไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะนานๆนะคะ กระเพาะทะลุเลือดออกค่ะ นั่นนะคะ อันนี้คือความรู้ที่ป้าน้องให้ ป้าน้องเคยเจอกับคุณแม่เองค่ะ ชอบไปซื้อยาตามร้านหมอตี แล้วก็ไม่รู้เรื่อง เอ้ย เขาบอกมาจะกินตอนไหนก็กิน มันต้องมีอาหารอยู่ในกระเพาะ แล้วก็กินเข้าไป ยามันถึงจะไม่กัดกระเพาะนะคะ นั่นกระเพาะทะลุเลยค่ะ เลือดมันออก ถ่ายมาก็ดำๆ ต้องฉีดเลือดเข้าไป ฉีดมาก็จะถ่ายออกมา ถ่ายออกมานะคะ อาหารหมดแล้วนะคะ กับผลไม้ อันนี้ป้าน้องก็จะกินยา ยานี่ห้ามกินกับนมนะคะ เขาไม่ หมอเขาไม่ให้กินกับนม อยากรู้เหตุผลเข้าไปดูใน Google นะคะ ป้าน้องก็จะกินยาตามเข้าไปทันทีเลยค่ะหลังจากนั้นวันที่สองนะคะ ป้าน้องก็จะค่อยแปรงฟันได้นะคะ แปรงเบาๆนะคะ เอ่อ ฟันขนอ่อนๆนะคะ ค่อยๆแปรงแล้วก็บ้วนน้ำละ เอ้ย บ้วนน้ำยาค่ะ นะคะ แปรง แปรงค่อยๆนะคะ ทีแรกก็เอาน้ำกุ๊กกุ๊กกุ๊กบ้วนเศษอาหารออกให้หมดก่อน